ไปอะค่ะถ้าสมมติว่าครบกำหนดในวันพรุ่งนี้ถูกไหมคะ
วันที่7วันที่7
วันที่7เสร็จแล้วเนี่ยเราจะส่งตัวให้ทางไซเบอร์เลยไหมคะ
ครับ เอ้ามันจะไปส่งได้ไงมันยังไม่มีเหตุ เขาก็กลับไปทำงานปกติของเขาแต่ถ้าการสืบสวนถึงเดี๋ยวมันก็มีการประสานงานเองถ้าจะแจ้งข้อกล่าวหา
ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยมีข่าวออกมาว่าทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เองก็จะเรียกตัวทางน้องเขาไปสอบปากคำอะค่ะท่าน
ก็เป็นไปตามกระบวนการสอบสวนทางเราก็ถือว่าปกติอยู่แล้วไง
จะต้องประสานมาทางท่านก่อนไหมคะ
ก็แค่ประสานไปแค่ทางตม.2แค่นั้นเองนะครับก็ทางการสืบสวนก็ขอเชิญไปให้ปากคำ ไม่มีอะไรถ้าน้องก็ผิด ถ้าน้องก็ผิดก็ทำไม เขาก็ผิด <laughs> ก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีปัญหาแต่ผมคิดว่าคงรอให้ครบวันที่7ก่อนมั้งนี่วันที่ไหนเนี่ย6แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครบแล้วเดี๋ยววันที่8ก็เนาะ ก็มันจะได้ เสร็จสิ้นกระบวนการไปขังจริงขังจริง นะครับอันนี้ผมกลัวมากเลยเห็นไหมเดี๋ยวสื่อถามนะนี่ดีผมตอบว่าขังจริงนะ เดี๋ยวด้วยความเคารพขังจริงหรือเปล่า เนี่ยดักไว้เลยขังจริงครับ
ขอบ